สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว วันนี้ก็ตามต่อภารกิจจับตุ๊กแกอีกวันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่นะคะ ตอนนี้กำลังโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่กำลังเดินทางมานะคะ ตอนนี้เขาเอาอันเนี้ยต้องเนี่ยพี่แกเป็นเจ้าหน้าที่ โบกรถอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาพี่แกตรงเนี้ย ให้แกพาไปหลังบ้าน ไป ต้องไปเข้าบ้าน เพราะว่ามันมัน เนี่ยต้องไปหาพี่เขาพี่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ตรงเนี้ย ไหนอะ แกน่าจะไปบ้านแล้วแหละไป ไปไปบ้านบ้านแกอยู่นั่นแหละหลังนั้นแหละ เพราะเมื่อกี้บอกแกไว้แล้วก่อนที่จะโทรหาพี่อ่ะ ตามติดชีวิตจับตุ๊กแกอีกหนึ่งวันนะคะ <laughs> ไม่รู้วันนี้จะสำเร็จหรือเปล่า <laughs> เจ้าหน้าที่ก็มาถึงแล้วนะคะตอนนี้ วันนั้นไม่รู้ไงว่าเขาไม่อยู่บ้าน
ผมว่าตั้งนานยังเห็นโทรโทรไปหา
แต่วันนี้บอกแกไว้ว่าจะมี แก อยู่
เก็บไว้
คุยกับแกแล้วถึงมา ถึงโทรหาเจ้าหน้าที่ นายเอก นายเอก อ้าวไปไหนแล้ว เอาเมื่อกี้ หน้าตรงตรงนั้นก็ไม่อยู่ นายเอก นายเอก รองเท้าก็อยู่ ไปไหนอะ เพราะว่าหนูบอกแกแล้วว่าจะมีเจ้าหน้าที่มา แล้วหนูถึงโทรตามไปไหน เจ้าของบ้านหายตัว เมื่อกี้ยังโบกรถอยู่เลย ไปไหนแล้ว เดี๋ยวไปดูแก ต้องรอแก ต้องรอให้แกมาเปิดบ้านอ่ะ อืม เมื่อกี้แกก็โบกรถอยู่เออไปไหน พอเราจับฝั่งเนี้ยมันจะวิ่งไปฝั่งโน้น พอเรามาฝั่งไปฝั่งพอเราไปฝั่งโน้นมันจะวิ่งมาฝั่งนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไง เนี่ยถ้าถ้าบ้านนี้เข้าไม่ให้เข้ามันก็จะเป็นแบบเนี้ย ถ้าเราถ้ามันอยู่แต่ฝั่งเราเราก็จับเองได้ไงปัญหาคือมันวิ่งมาฝั่งนี้ไง
ปัญหาคือมันทะลุกันผ่านตรงนี้ได้
ใช่มันมันเข้าตรงช่องหลังคาอย่างที่หนูบอกพี่ ก็เป็นก็ก็เลยเป็นแบบเนี้ย นี่นะคะ บ้าน เจ้าหน้าที่มาแล้ว มาแล้วพี่เนี่ย เขามารอนาน เอาพอดีหนูทำ YouTube อยู่อ่ะพี่ หนูทำภารกิจจับตุ๊กแกอยู่อ่ะ เพราะหนูทำมาสาม นู่นเขาไปรอที่บ้านแล้วอ่ะ ไม่รู้อ่ะว่าจะเจอตัวมันเร็วหรือช้า นี้ไม่สำเร็จ ทางนี้ไม่สำเร็จ เดี๋ยวต้องไปรื้อฝ้าที่บ้านดูนะคะ โอ้เมื่อเมื่อวานร้องหนักเลยอะ <laughs> หลังจากที่เจ้าหน้าที่กลับ ร้องหนักเลยอะทั้งกลางวันกลางคืนเลย
ผมว่าไม่น่าจะมาจากทางนั้นเลยผมว่าน่าจะมาจากที่อื่นนะแล้วมันมีมา
อืม
มาตามตามเนี่ยตามซอกตามที่
อืม
ไปเลยเข้าไปดูเลย เข้าไปดูเลย เข้าไปเลย
เชิญค่ะ
ดูว่า ว่าไม่ว่ามันมันมาจากฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดี๋ยวก็เดินกลับบ้านก่อนนะ
เชิญด้านในเลยค่ะ วันนี้ต้องเปิดหมดแล้วแหละถ้าจะเปิดเปิดแค่แผ่นสองแผ่นคงไม่ได้แล้วแหละ <laughs> เพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่กลับไปร้องทั้งกลางวันกลางคืนเลย ร้องหนักกว่าเดิมอ่ะ <laughs> ก็เลยบอกเออเอา ต้องเต็มที่แล้วแหละวันเนี้ย เดี๋ยว ขอขอปิดอันนี้หน่อย เดี๋ยวฝุ่นเข้า
ข้างเนี่ย ทางเนี่ย มันเป็นนั่นอยู่หมดเลย
มันแอบอยู่ตามซอกหลังคาไหม ตามซอกตามเหล็กอะ
มองไม่เห็น
เออ
ขา น่าจะมาจาก
มันทะลุป่ะหลังคา มันไม่ทะลุมากมันน่าจะทำบ้านใครบ้านมันหลังคา
หลังคา ไม่ทะลุไม่ไม่
มันทะลุแต่นี้ปิดเพราะมันมีปัญหา แมวเข้ามานอนแล้วฝ้าพัง แล้วก็มีแมวคาบนกพิราบมาตายในนี้แล้วมันเน่ามันเหม็นเขาก็เลยปิดกัน แรกๆอ่ะมันทะลุหากันหมด ทีนี้ก็เลยต่างต่างคนก็ต่างปิดบ้านใครบ้านมัน
มองไม่เจอ มองไม่เห็น ข้าเห็นก็ไม่มี
จะได้ผลไหมวันนี้
ในคลองในใน เหล็กก็ในเหล็กในเหล็กก็ไม่มีไม่เห็น น่าจะอยู่
เนี่ยอาจจะอยู่ตามข้างเนี่ยพี่
ลองเปิดดูด้านข้างไหม
ข้าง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 สองฝั่ง
ไม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้แต่เหยียบตรงแข็งๆอะตรง
อย่าเปิดเยอะนะปิดลำบากนะ
ยงสแตนเลสอะ
มันเป็นฝ้าฝ้าแขวนมันไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าเป็นฝ้าพื้นมันก็ยาวลง
อันนั้นน่ะเปิดยาก
ยากมาก ยาวไปนู่นเลยว่ะ เหล็กยาวทะลุไป บ้านอื่นด้วย เหล็กตัวซียาวไปทะลุกันไปหมดเลย
เนี่ยอาจจะอยู่ในกล่อง
แต่
น่า
ใช่
น่าจะมาจากที่อื่นแหละ เพราะเหล็กตัวซียาวไปหมดเลย เจอที่กู
เอ๋อ
ไม่ทางกลับบ้าน แต่มันเป็นเหล็กยาวทะลุไปหากันหมดเลย เหล็กยาว
งั้นน่าจะวิ่งทุกบ้าน
ใช่
แล้วมันแล้วมันมาได้เหรอพี่มันมันมันปิด
มาตามเหล็กไงครับ
ปิดช่องหมดแล้ว
เนี่ยมาตามเหล็กเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันจะมีมันจะ
ถ้าปิด
อ๋อ
มีรูเหล็ก
ปิดยังไงก็มาตามเหล็กเนี่ยเหล็ก
อ๋อ
มันจะมี
อ๋อ
ชาย
รูเหล็กที่ที่มันอยู่ทะลุเข้าไปข้างในฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ากระเบื้องมันมันมาแค่ปิดแค่อันนี้พอดีมันจะเป็น
อ๋ออ๋อเข้าใจละ
มันมัน มันเป็นเหล็กตัวซี
อ๋ออ๋อเข้าใจละ
นี่หาตัวไม่เจอเราหายาก
ใช่พอเราพอมันได้ยินเราหน่อยมันก็วิ่งละ
ใช่ใช่ ถ้ามันเป็นเหล็กไอ้ของไม่ขีดเนี่ยมันจะอันนี้ไม่ได้แต่ถ้านี่ตัวนี้มันเหล็กตัวซียังไงก็ทะลุหากันหมดเลย
อืม อย่างนี้ต้องทำยังไงอ่ะแนะนำหน่อย
ลองลูกเหม็น
อ่าลองเอาลูกเหม็นวางวางไว้
ลูกเหม็นวางไว้ตามเหล็กกอง
เหรอ
ใช่ กันได้หลายอย่างเลยลูกเหม็นนะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันจะไม่กลิ่นไม่รบกวนเราเหรอเพราะเป็นอันนี้ไงที่พูดเนี่ยคือเป็นไมเกรนอยู่
ไม่ไม่น่า
อ๋อไม่ไม่อะครับ มันอยู่ข้างบนไง
เพราะว่ามันกินถ้ากินพวกนี้มาแล้วนอกเลยนะพี่ <laughs> มันเป็นไมเกรนไงเรื่องของเรื่องอ่ะที่ที่เราหลีกเลี่ยงการใช้พวกสารเคมีอ่ะ ที่ไปซื้อสเปรย์นี้มาก็คืออย่างนั้นแหละ เพราะเราเป็นเป็นเป็นไมเกรนเราก็เลยเนี่ยเลือกที่จะใช้พวกเนี้ย ไอ้ที่ไม่เป็นพิษอ่ะ
เลยเลยเลยฝั่งนู้นเลย
ติดเหล็ก แปลกมาก ไม่เจอกันอีกสองรอบ
ภารกิจล้มเหลวอีกแล้ว
ไม่เจอกันอีกสองรอบ
<laughs> รอบสองก็ไม่เจอภารกิจล้มเหลวอีกแล้ว
กินกันเลย
<laughs> ตายแล้วตายแล้ว เจ้าหน้าที่เหนื่อยเปล่าเลย
ติดที่มันเป็นเหล็กตัวซีนี่แหละ
ใช่ไหม
มันทะลุไปหากันหมดเลย
ใช่ไหม
ครับ ทะลุไปได้หมดเลย
อืม หัวน็อตพี่ตำแหน่งเดิมต้องเอาหัวเอาทางนั้นลงก่อนแล้วค่อยเอาทางนี้ลง นั่นแหละ เอาลงเนี่ยเอาลงฝั่งโน้นให้หมดก่อนแล้วค่อยวางฝั่งนี้ลงเดี๋ยวมันเออก็ลงอัตโนมัติโอเคค่ะ
ไม่เจออีกรอบ
ฟาวอีก
ตามอีกแล้ว
ว้ายภารกิจล้มเหลวอีกแล้วครับ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมกลับแล้วครับ
ครับ ภารกิจล้มเหลวอีกแล้วนะคะ <laughs> เจ้าหน้าที่เดินทางกลับแล้วนะคะ ปรากฏว่าไม่เจอ ภารกิจล้มเหลวอีกหนึ่งรอบ